สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าหน้าที่บุกล้งทุเรียนวันที่ 29 มีนาคมผู้ใช้เฟซบุ๊กเฉลิมพลศักดิ์คำได้มีการโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่บุกล้งทุเรียนจับพ่อค้านำทุเรียนอ่อนมาขายโดยระบุว่าอีกแล้วไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองช่วยกันดูแลครับจัดให้หนักครับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพรับรองไม่เจริญแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาแล้วว่ามีการเตือนห้ามขายทุเรียนอ่อน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ